จุดที่แย่ที่สุดจะส่งฉันไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เอ๊ะมีคนทำร้ายเราทำไมเรารู้สึกเจ็บปวดทำไมเราโกรธจังเลยทำไมเราเป็นแค้นที่แบบฝังหุ่นเหลือเกินทำไมเราเป็นคนที่แบบว่าโกรธใครแล้วก็ เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้อยู่ในภายในของเราเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธเราได้เราไม่สามารถที่จะ control อารมณ์โกรธของเราได้นะคะก็เลยได้เรียนคอร์สหนึ่งของครูอ้อยก็คือเป็นฤทธิ์แห่งใจนะคะเราก็ได้ฟังนิทานเรื่องหนึ่งก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งเนาะพ่อลูกคู่หนึ่งลูกก็จะเป็นคนที่แบบว่าโกรธมากโกรธตลอดเวลาพ่อก็เลยคิดอุบายว่าเมื่อไหร่ที่คุณโกรธเนาะคุณหยิบตะปูนะคะหยิบตะปูกับค้อนแล้วก็เอาตะปูกับค้อนนะคะไปตอกที่ ฝาผนังหรือขอบรั้วนะคะตอกไปเลยค่ะตอกอยู่ประมาณสัก1เดือนนะคะคนนี้ลูกชายก็จะตอกตะปูอยู่ประมาณ1เดือนตอกทุกวันทุกวันเมื่อไหร่ก็โกรธเท่าไหร่ก็จะ ตอกแบบตอกทุกวันเลยโกรธเมื่อไหร่ก็จะไปเอาหยิบตะปูค้อนไปตอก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 หยิบตะปูค้อนไปตอกตอกตอกเพื่อระงับอารมณ์ความโกรธของเรารู้สึกว่าอารมณ์เขาโกรธแล้วเขาดีมากเขารู้สึกดีแล้วส่วนพ่อบอกโอเคอยู่ควบคุมอารมณ์ได้แล้วใช่ไหมคุณควบคุมอารมณ์คุณได้แล้วใช่ไหมโอเคเอาค้อนไปค่ะเขาก็เลยถามว่าเขาควบคุมอารมณ์ได้แล้วทำไมเขาต้องเอาค้อนไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อก็เอาค้อนเนี่ยค่ะไปถอนตะปูที่เราตอกลงไปเนาะอารมณ์ความโกรธของเราเนี่ยมันก็จะเยอะใช่ไหมคะมันก็ตอกด้วยความที่แบบว่าหนักแน่นแล้วก็โกรธแล้วก็แค้นตอกตอกลงไปแต่เวลาที่เราไปถอนนะคุณรู้สึกไหมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหถอนยากมากโกรธมากเท่าไหร่คุณก็ตอกลึกลงไปเท่านั้นนะคะก็เลยเป็นอะไรแต่พอจะถอนเสร็จเนี่ยคือการถอนเนี่ยตะปูเนี่ยคือถอนยากกว่าการตอกเพราะว่าตอกด้วยใช้อารมณ์แต่ตอนถอนเนี่ยเริ่มใช้สมาธิก็เริ่มค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะแล้วก็หลังจากที่เขาถอนเสร็จเขาก็รู้สึกว่ามันมีสติแล้วก็มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะพ่อก็ได้ถามว่าหลังจากที่คุณตอกแล้วแล้วคุณถอนเห็นไหมว่ามันมีรอยจางๆมีรอยภาพเราไม่สามารถที่จะ เอาไปภาพพวกนั้นหรือทำให้มันดีขึ้นมาได้เลยเพราะมันก็จะมีรอยต่างๆรอยที่ความโกรธมันสะสมอยู่ตามรอยนั้นนะคะครูแคทก็เลยบอกว่า <laughs> ตั้งแต่พอได้ยินฟังนิทานเรื่องนี้แคทจะเวลาที่ควบคุมอาการโกรธใดๆก็แล้วแต่แคทจะบอกว่าฉันจะไม่ไปหยิบค้อนกับตะปูเด็ดขาดเพื่อไปตอกกำแพงเพราะไม่ชอบถอนตอนตอกรู้สึกโอเคเพราะว่ามันเครียดมันโกรธเราสามารถที่จะตอกมันได้แต่ตอนที่เราถอนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดถอนก็ถอนยากเหมือนกันค่ะความโกรธเมื่อไหร่ที่มันควบคุมไม่ได้แล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้นะคะมันก็เลยทำให้ตั้งแต่บัดนั้นเวลาที่โกรธอะไรก็แล้วแต่แค่จะนึกถึงนิทานเรื่องนี้ว่าฉันจะไม่โกรธใครเด็ดขาดที่ฉันโกรธใครฉันจะต้องกลับไปถอนตะปูครูแคทไม่อยากเป็นเด็กที่ ถอนตะปูตั้งแต่บัดนั้นมานะคะ ก็สามารถควบคุมอารมณ์ความโกรธของเราได้ จากคำสอนของครูเนี่ยค่ะ มันยิ่งใหญ่เหลือเกินที่ทำให้เรารู้สึกว่าตั้งแต่บัดนั้นนะคะ ก็ฝึกฝึกฝึกไม่ได้แบบว่าฝึกนานบอกเลยนะคะ ว่าฝึกเป็นเวลาแบบเป็นปีนะคะ เป็นปีกว่าจะเข้าใจกว่าจะรู้สึกดับอารมณ์ความโกรธเวลาใครโกรธปุ๊บเราก็จะเดินออกห่าง เราจะไม่คิดเราจะไม่แค้น เราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดกับคำพูด หรือใครว่าเราขอบคุณให้มากที่สุดนะคะ ตั้งแต่คำสอนของครูอะค่ะแล้วก็ลงคอร์สของครูตลอดครูก็จะพูดจุดที่แย่ที่สุดจะส่งฉันไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอครูแคทก็จะฟังคำสอนสั่งสอนของครูตลอด มันก็เลยทำให้เราอะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรักษาใจก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารักษาใจแล้วเรารักษาใจเราได้แล้วเนี่ย เราจะนำพาในสิ่งที่ดีที่สุดกลับเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะสามารถคิดบวกได้ การคิดบวกมันเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดมาก เมื่อไหร่ที่คุณคิดบวกแล้ว คุณบวกขาดเลยค่ะ คุณอย่าไปคิดว่า เอ๊ะ มันบวกยังไงนะคะ บวกไปเลย อ๋อ คนนี้เป็นอย่างนี้ โอเค ขอบคุณนะคะ ที่เขาเป็นอย่างนี้ เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงใครได้ แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ เราก็เปลี่ยนคนรอบข้างกันได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะคำพูดของครูมันทำให้ครูแคทรู้สึกว่าใจเราดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากใจของเราก่อน เมื่อไหร่ที่ใจเราดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จขอให้ใจนะคะ ใจใหญ่ใจเป็นประธาน ใจเราเนี่ยเป็นประธานนะคะ เมื่อไหร่ที่ใจเรายกใจให้สูงขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ใจมันจะรู้สึกดีขึ้นมาแล้วคุณก็จะดูดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง การที่เราคิดบวกมันเป็นอะไรที่ Amazing ยิ่งบวกได้เท่าไหร่บวกเป็นร้อยบวกเป็นพันเท่าเลยค่ะ ใครเป็นอะไรช่างมันไม่เป็นไรขอให้เราบวกอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเราได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเปลี่ยนตัวเราก่อน ถ้าเราเปลี่ยนตัวเราได้เราก็จะเปลี่ยนคนอื่นได้นะคะ ก็คำสอนของครูยกใจครูแคทให้สูงขึ้นนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ Bye for now.